سبحانك.
حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله صل وسلم يا الله على محمد رسول الله.
ช่วงครัวฮาลาล สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง และซอสปรุงรสตราฉลากทอง
حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله صل وسلم.
น้ำมันพืชมรกตไลท์ น้ำพริกอาริยา ท่านผู้ชมคะ ช่วงครัวฮาลาลวันนี้นะคะ ขอนำเมนูผัดกระเพราไก่ ซึ่งถือว่าเป็นเมนูอาหารง่ายๆ ยอดนิยมของคนไทย ที่คนไทยชอบสั่ง คนต่างชาติก็ชอบลองค่ะ รสชาติอาจจะเผ็ดนิดหน่อย แต่ดูเหมือนว่าทุกคนก็จะติดใจกันนะคะ วันนี้เรามาดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ ส่วนผสมของผัดกระเพราไก่ก็จะมีใบกระเพราสามต้น พริกแดงห้าเม็ด กระเทียมห้ากลีบ สะโพกไก่ สองร้อยห้าสิบ กรัม น้ำตาลทราย สองช้อนชา ซอสปรุงรส สองช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม สองช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำปลา สามช้อนชาค่ะ ท่านผู้ชมคะ ผัดกะเพราไก่ ถือว่ามีขั้นตอนและวิธีการทำที่ไม่แตกต่างจากเมนูผัดกระเพราอื่นๆ แล้วก็ถือว่าเป็นเมนูข้าวกล่องที่ทำง่าย ถ้ามีเวลาในตอนเช้าน้อยๆ เมนูอาหารง่ายๆแบบนี้ก็น่าจะนำมาทำ แต่ขอย้ำนิดนึงว่าใบกระเพราต้องปลอดสารนะคะ ก่อนอื่นท่านผู้ชมให้เตรียมเนื้อไก่ไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนก็ได้ค่ะ ถ้าเข้าช่องฟรีซอะนะคะ โดยนำออกมาจากช่องแช่แข็ง แล้วก็มาพักไว้ในช่องธรรมดานะคะ เพื่อที่ว่าในตอนเช้าเนี่ยน้ำแข็งก็จะละลายเนื้อไก่ เนื้อไก่ก็จะไม่แข็งแล้วนะคะ พร้อมที่จะหั่นได้อย่างง่ายๆ ส่วนใบกระเพราเราก็สามารถที่จะล้างแล้วก็เด็ดในตอนเช้าได้อย่างสบายๆเลยค่ะ ถ้าจะเตรียมตั้งแต่ตอนกลางคืนก็ได้ แต่ขอให้เด็ดเตรียมไว้ก็พอนะคะ แล้วค่อยมาล้างน้ำในตอนเช้า เพราะว่าใบกระเพราจะช้ำเสียก่อนนะคะ แล้วก็จะไม่น่ากินด้วยค่ะ วัตถุดิบต่างๆพร้อมแล้วก็จะลงมือทำกันต่อเลยนะคะท่านผู้ชม เริ่มจากนะคะ เอากระทะตั้งเตานะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปก่อน รอให้ร้อนแล้วจึงใส่พริกกระเทียมที่เราตำเตรียมไว้นะคะ เจียวให้กลิ่นหอมฉุนของพริกแดงกับกระเทียมฟุ้งให้ทั่วครัวเลยค่ะ แล้วจึงใส่เนื้อไก่ที่เราหั่นเตรียมแล้วลงไป ผัดให้เนื้อไก่เกือบจะสุก ถ้าน้ำในกระทะแห้งไปก็ให้เติมน้ำสะอาดเล็กน้อย แล้วก็ผัดให้เข้ากัน จนเนื้อไก่สุกดีแล้ว แล้วจึงใส่ซอสหอยนางรม แล้วก็น้ำปลา แล้วก็ซอสปรุงรส น้ำตาลทราย สองช้อนชา ผัดให้เข้ากัน จากนั้นก็ใส่ใบกระเพรา แล้วก็ผัดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง เคล็ดลับอาหารจานนี้นะคะ การผัดใบกระเพราให้หอมอร่อยควรผัดใบกระเพราให้สุกนานๆ แล้วก็ให้กลิ่นหอมของกระเพราละลายออกมามากที่สุด ถ้าเราผัดใบกระเพราแค่พอสลด แล้วปิดเตาเลย เราก็จะได้ความหอมตอนทานใบกระเพรา แต่ความหอมก็จะกระจายไปไม่ถึงเนื้อสัตว์ที่เราใส่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รับประทานพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆเลยค่ะ
For you, Allah, all thanks to you. The joy of Eid comes only from you.
ท่านผู้ชมค่ะ เวลาในช่วงครัวฮาลาลวันนี้หมดลงแล้วนะคะ พบกันใหม่วันจันทร์หน้าตีสี่ครึ่งถึงตีห้าค่ะ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ
Eid Saeed, this day of rejoicing.